ครับ
ครับตามนั้นครับ
แค่นี้ครับ
ประมาณนี้ครับ
ประมาณนี้โอเคครับใครมีอะไรจะถามไหมครับถามได้เลยนะครับ ยืนขึ้นถามก็ได้นะครับหรือจะเอาไมค์นะครับเดี๋ยวจะใครอยากถามเอาไมค์ของ น้องผลนี่ก็ได้นะครับชูมือเลยเดี๋ยวเขาจะวิ่ง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มีเรื่อง จะถามแล้วก็มีเรื่องปรารถนาครับผม
ครับ อันนี้จดมาเลยเหรอครับ
อ๋อทำใบแนะนำตัวครับผม นั่งพิมพ์เมื่อคืนนี้ครับ
ครับ
พอดี โอเวอร์ได มาเวิร์กช็อปที่เชียงใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็ถ้างั้นมาขอพูดนะครับ
ครับ
พอดีผมคุยกับอาจารย์ป่าช่วงก่อนที่ติดต่อไปช่วงก่อนนะครับ
ครับ
อันนี้ผมพิมพ์มา ใบแนะนำตัวเลย <laughs> ใบแนะนำตัวและขออนุญาตเตรียมกับอาจารย์ปาด คิกคาปู้ไทยแลนด์งาน Overdrive Workshop 2011 เชียงใหม่ทัวร์ครับผมพอดี ผมตั้งฉายาน้องเพื่อนตั้งกันว่าเซ้งกาแล๊คซี่คีย์บอร์ดเชียงใหม่ชินจังจอมแก่นอิ้กคิวซังคิกคาปู้ ครับ ก็สวัสดีครับอาจารย์ป่าที่คาปู้ไทยแลนด์และทีมงานโอเวอร์ไดทุกคน
ครับ
พอดีผมเป็นแฟนคลับแล้วก็ชื่นชอบอีกทั้งยังคอยติดตามผลงานของอาจารย์ป่าที่คาปู้ไทยแลนด์และทีมงานโอเวอร์ไดทุกคนมานานแล้วครับโอ้โห ตั้งแต่เมื่อสมัยที่ผมยังเป็นบ่าวสาวน้อยอยู่เลยครับ เท่าที่จำความได้ตอนนั้นน่าจะรู้จักกับอาจารย์ป่าที่คาปู้ไทยแลนด์กับหนังสือโอเวอร์ไดตอนนั้นอายุน่าจะประมาณสักประมาณ 16-17 ปีเมื่อสมัยที่กำลังหัดเล่นดนตรีใหม่ๆครับปัจจุบันนี้ผมอายุประมาณสัก 28-29 ปีแล้วครับ และปัจจุบันนี้ผมเล่นดนตรีอาชีพแล้วครับ อาจารย์ปาดครับผมมีความฝันและมีความปรารถนาว่าผมอยากจะแจมกับอาจารย์ปาดกับวงของอาจารย์ปาดด้วยครับ
ครับ
อาจารย์ปาดจำได้ไหมครับที่อาจารย์ปาดเคยให้สัญญาแล้วก็เคยจัดคิวแจมให้กับผม ที่โอเวอร์โทนที่ช่วงก่อนที่ว่าเวลาผมติดที่ผมไปงานแต่งงานเพื่อนที่ว่าติดงานกันแล้วก็ พอมาที่อาจารย์ปาด จะได้คิวให้ผมแล้วก็ร้านปิดปรับปรุงใช่ไหมครับแล้วก็ปิดเป็น Mellow Yellow ที่อาจารย์ปาดขอ cancel ไปใช่ไหมครับอาจารย์ปาดเคยสัญญากับผมกับทางโอเวอร์ไดว่า ถ้ามีโอกาสอาจารย์ปาดและโอเวอร์ไดได้มาเวิร์กช็อปที่เชียงใหม่ อาจารย์ปาดจะให้ผมแจม แล้วก็อาจารย์ปาดวันนี้มาถึงแล้วครับวันที่อาจารย์ปาดและทีมงานโอเวอร์ไดได้มาเวิร์กช็อปที่เชียงใหม่
ว่า
ผมจึงไม่แหตามคำสัญญาที่เคยให้ไว้ครับ อาจารย์ปาครับผมอยากจะขอแจมกับอาจารย์ปัดกับวงของอาจารย์ปัดสักหนึ่งเพลงได้ไหมครับประมาณ 3-5 นาทีเพลงอะไรก็ได้ครับขอให้ขึ้นมาแล้วเดี๋ยวผมตามได้เองครับผม อาจารย์ปัดครับ ได้โปรดช่วยรักษาสัญญาที่ให้ไว้กับผมแล้วก็ช่วยทำให้ความฝันผมเป็นจริงนะครับ ผมจะได้มีความทรงจำที่ดีๆเก็บไว้เผื่อว่าสักวันผมเกิดไม่ได้เล่นดนตรีขึ้นมาหรือว่าเลิกเล่นดนตรีขึ้นมาหรือว่าแก่ไปแล้ว ผมก็จะได้ยังมีความทรงจำที่ดีอยู่ครับ สุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณอาจารย์ปากและทีมงานโอเปอเรทุกคน ที่รักษาสัญญาให้ไว้กับผมและทำให้ความฝันผมเป็นจริงขึ้นมานะครับ ครับผม ได้ไหมครับหนึ่งเพลงเพลงอะไรก็ได้ครับผมยกคีย์บอร์ดมาด้วยครับ
โอเค ต้องถามพี่ๆเขาด้วยจามได้ไหมครับพี่
เพลงเดียวครับ ผมคิดว่าอาจารย์ปาและพี่ๆทุกคนต้องเคยเห็นคลิปผมในห้องแน่นอนใน Facebook กับ YouTube ครับ ใช้ชื่อว่าชินจังจอมแก่นอิ้กคิวซังคิกคาปู้เนี่ยครับที่ผมใส่เสื้อลิงหมวกลิงแว่นดำนะครับ นี่ไงครับจำได้หรือยังครับใน Facebook ครับชินจังจอมแก่นอิ้กคิวซังคิกคาปู้ครับ
โอเค นะครับอย่าง ย้อนอย่างแรกก่อน ผมว่าผมไม่ได้สัญญา นะครับแต่ก็เดี๋ยวอยากแจมใช่ไหมครับเดี๋ยวช่วงท้ายผมจะให้แจม
ครับผม ครับผมครับ
นะครับ
ขอบคุณครับ
โอเค นะครับและ โอเคและสัญญากับผมอีกอย่างหนึ่งนะครับเดี๋ยววันนี้ไม่ต้องถามอะไรแล้วนะครับ โอเคไหมเนี่ยไม่ต้องถามแล้วเดี๋ยวให้คนอื่นถามเราถามคำถามกันยาวมาก โอเคโอเคเดี๋ยววางไปเลยเดี๋ยวผมอ่านนะเดี๋ยวผมอ่าน โอเคเราเล่นสักเพลงไหมครับพี่